สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่วิชา O-Net O-Net เลยครับ
ภาษาอังกฤษม สามค่ะ
โอเค O-Net ภาษาอังกฤษม สาม เห็นครูสองคนมายืน วิชานี้เราสอนกันอยู่สองคนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก่อนอื่นมารู้จักนะครับครูผู้สอนก่อนนะครับ คุณครูท่านแรกนะครับ
ค่ะ ครูชื่อครูจันทาตระกูลเศรษฐศิรินะคะ ก็จะสอนห้องนักเรียนม สามทับสอง ม สามทับสี่ ม สามทับหก ม สามทับแปด และม สามทับสิบค่ะ
โอเคครับ อันนี้คือทีมครูเบลนะครับ
ค่ะ
โอเค ต่อไปทีมครูท็อปกันบ้างนะครับ ครูท็อปรับผิดชอบนะครับ ในส่วนของม สามทับหนึ่ง สามทับสาม สามทับห้า สามทับเจ็ด เก้า แล้วก็สิบเอ็ดห้องขี้นะฮะ ห้องขี้
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ เออ อ่ะครูท็อปก็ชื่อจริงนะครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก็คือครูนพดลคำพรนะครับ ซึ่งปีนี้เราก็จะจะเจอกันอยู่สองคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ทีมของ mentor ท่านไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียนไปด้วยกันได้นะครับ เทอมนี้เราเรียนออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเจอสลับกันสองคนนะครับ โอเค สำหรับการตัดสินผลการเรียนครูเบลครับ
ค่ะ ก็การตัดสินผลการเรียนวิชานี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือ ผ่านกับไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่าน ทำยังไงถึงจะผ่านนะครับครูเบล
ค่ะ อยากผ่านต้องทำอย่างไรนะคะ
อ่ะ ก่อนอื่นเรามีคะแนนทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนใช่ไหมครับ อ่ะห้าสิบคะแนนแรกครับ มาจาก
คือการส่งแบบฝึกหัดนะคะ
ก็คือต้องส่งใช่ไหม
ใช่
อ่าเราถึงจะได้ห้าสิบคะแนนเนาะ ฮะ
ส่วนห้าสิบคะแนนนะคะ อย่างอย่างที่สองนะคะ ก็คือการทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ
แบบทดสอบหลังเรียนเนี่ย ก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนเนาะ แต่ว่าก่อนตอนตอนที่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนเนี่ยเรายังไม่เก็บคะแนน เราจะเก็บคะแนนตอนทำแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งแบบทดสอบหลังเรียนเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนเนาะครูเบลเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
ใช่ค่ะ
follow บทเรียนนะครับ ติดตามบทเรียนออนไลน์นะครับ จะได้ทำข้อสอบได้เยอะๆนะครับ ซึ่งเกณฑ์การผ่านของวิชานี้ก็คือเจ็ดสิบคะแนนครูเบล
ค่ะ
ถ้าสมมติแบบว่า อ่ะเราไปดูคะแนนครึ่งแรกกันก่อน ถ้าสมมติครูท็อปแบบเป็นนักเรียนครูท็อปอยากผ่านครูท็อปส่งงานเลยครูเบล ส่งงานแบบไม่มีที่ติเลยครบถ้วนสมบูรณ์ครูเบลให้กี่คะแนน
ก็ห้าสิบผ่านไปเลยค่ะ
ห้าสิบผ่านไปเลยเนาะไม่มีการแบบว่าลดลงมาสี่สิบเก้ามีไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ
อ๋อถ้า ครบตรงเวลาทุกอย่างให้เลยห้าสิบนะครับ ก็คะแนนนะครับดูจากหลักเกณฑ์ด้านบนบนจอได้เลยนะครับ ก็คือจะมีการลดหลั่นลงมาเนาะแต่ว่าเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดคือถ้าหนู ทำงานส่งไม่ตรงเวลาหรือว่าได้คะแนนต่ำกว่ายี่สิบห้าคะแนน เราตัดเลยเป็นศูนย์ไปเลยก็
ใช่ก็ถือว่าไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านไปเลยโอเค อ่ะสำหรับทุกๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยเนาะว่า O-NET ภาษาอังกฤษเนี่ยมันคืออะไรทำไมถึงต้องสอบบ้างอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูทั้งสองคนก็จะมาบอกเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ O-NET ภาษาอังกฤษของเรานะครับอ่ะก่อนอื่น O-NET ภาษาอังกฤษคือการสอบระดับชาตินะครับ การสอบระดับชาติ อันนี้อ่านว่าอะไรครูเบล
Ordinary National Education Test
อ่า ordinary ก็คือแบบพื้นฐานธรรมดาใช่ไหมอ่า national ก็คือระดับชาติถูกไหม education ก็คือการศึกษาเนาะ มันก็คือการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งการทดสอบความรู้ขั้นพื้นฐานในช่วงชั้นต่างๆ ที่เราสอบเนี่ย เราจะสอบในช่วงชั้นของม สาม
ใช่
เนาะ ตอนป หก ก็เคยสอบแล้วนี่ก่อนจะขึ้นม
ใช่ค่ะ
หนึ่งถูกไหมทำไมเราต้องสอบอะครับครูเบล
การทดสอบความรู้ขั้นพื้นฐานนะคะ จะเป็นการทดสอบในช่วงชั้นต่างๆนะคะ เวลาไม่ว่าตอนนักเรียนจะอยู่ป หก ม สาม หรือว่าม หก นะคะแล้วก็คะแนนเนี่ยจะนำไปสู่การเข้าเรียนในระดับที่สูงขึ้นต่อไป
อืม
อย่างเช่นนักเรียนอยู่ม สาม พอนักเรียนจะไปสอบเข้าม สี่ นะคะ คะแนนของนักเรียนเนี่ยก็จะติด
อืม
ติดไปสอบนะคะ แล้วก็คะแนนเนี่ยมันจะติดในใบเกรดหนูไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า อ่ะถ้าสมมติครูท็อปแบบสอบได้คะแนนไม่ดีอ่ะครูเบล แล้วใบปพหนึ่งที่ครูท็อปจะไปสอบเรียนต่อที่อื่น ติดตัวครูท็อปไปด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเป็นตราบาปเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนนะลูก โอเค วิชานี้ทิ้งไม่ได้นะครับ ทิ้งไม่ได้ อ่ะโอเค ต่อไปข้อสอบ O-NET ภาษาอังกฤษม สาม นะครับ แบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยคะแนน มีทั้งหมดข้อสอบที่เราจะสอบกันเนี่ย มีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ ไม่ใช่ pre-test post-test นะ อันนี้คือข้อสอบจริงๆนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ ตกข้อละสองคะแนน สอง ห้า ก็เป็นสิบ ก็เป็นหนึ่งร้อยคะแนนพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เขาให้เวลาทั้งหมด เก้าสิบ นาทีเองเนาะ
แล้วอย่างนี้เฉลี่ยตกข้อละกี่นาทีนะคะ
หนึ่งจุดแปด นาทีครับ เพราะฉะนั้นสแกนรีบตอบ สแกนรีบตอบเลยเนาะ
ใช่
โอเค คราวนี้ข้อสอบภาษาอังกฤษม สาม เนี่ย มันแบ่งออกทั้งหมดเป็นสาม part เดี๋ยวให้ครูเบลคอยแนะนำแล้วกันนะครับ
อ่า part ที่หนึ่งนะคะจะเป็น listening and speaking นะคะก็จะมีทั้งหมดสิบห้าข้อ
อืม
จะมีทั้งหมดห้า conversation นะคะ part ที่สองจะเป็น reading ก็คือจะมีทั้งหมดยี่สิบข้อจะแบ่งเป็นเจ็ด passage นะคะแล้วก็
อืม
part ที่สามจะเป็น writing นะคะจะมีทั้งหมดสิบห้าข้อจะแบ่งออกเป็น cloze test grammar แล้วก็
อืม
vocabularies ค่ะ
cloze test นี่เป็นข้อสอบยังไงครับครูเบล
เออก็จะเป็นแบบว่าเติมคำค่ะ
เติมคำอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีคำมาให้เราคอยเลือกไปเติมในในบทความต่างๆใช่ไหมซึ่งในเนื้อหา
ใช่ ค่ะ
O-NET ภาษาอังกฤษม สาม ที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้นะครับครูท็อปก็กับครูเบลก็จะเน้นไปใน part ที่สามก่อนเนาะแล้วก็ในช่วงท้ายๆเทอมก็จะไป part อื่น แล้วก็เชื่อมต่อไปถึงเทอมหน้าที่เราจะลงลึกของการอ่านการเอ่อ conversation กันนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีพื้นฐานในการสอบ O-NET นะครับ ซึ่งบทเรียนในเทอมนี้นะครับ ก็จะเน้นไปในเรื่องของ part of speech ก็คือหน้าที่ของคำชิ้นต่างๆ ใช่ไหมอ่ะอย่างเช่นคำนาม
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะคุ้นชินกันแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังรู้อาจจะยังไม่ลึกเนาะ
ใช่
pronoun คือคำที่ใช้แทนคำนามใช่ไหม adjective ขยายคำนาม adverb ก็ขยายได้หมดยกเว้นคำนามอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันในบทเรียนแล้วกันนะครับ ซึ่ง ใน O-NET นะครับ ในปีการศึกษาเนี้ยครูท็อปก็จะมีการรีวิวข้อสอบด้วยนะครับ แล้วก็สลับกันสอนกับครูเบลเนาะก็ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็ติดตามได้ใน Moodle ของโรงเรียนนะครับเดี๋ยวครูท็อปกับครูเบลจะทิ้งเป็นกระดานกระดานเสวนาไว้ให้
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าสมมติแบบมีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถถามได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูท็อปกับครูเบลเนี่ยจะไปตอบทุกคนเองนะครับ โอเค ก็ช่องทางการติดต่อครูท็อปว่า เรามีกันแล้วแหละเนาะครูเบลมีหรือยัง
ใช่มีค่ะมีทุกคน
มีแล้วมีทุกคนเนาะถ้าสมมุติใครพลาดยังไม่มีนะ สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปหาครูผู้สอนของตนเองนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ปรึกษาครูผู้สอนได้นะครับ ส่วนช่องทางที่ครูท็อปจะสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook Fanpage ของครูท็อปเองก็คือ TOPENGLISH ใครไม่ท๊อปเราท๊อปช่องทางนี้ก็สามารถที่จะรายงานปัญหาหรือว่าถามคำถามเข้ามาได้นะครับ ช่องนี้ช่องทางนี้ก็เชื่อว่าทุกคนมี Facebook อยู่แล้วแหละ ก็ไปติดต่อแล้วก็ไปติดตามเนื้อหาครูท็อปก็อาจจะสรุปไปใน Facebook ด้วยอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค ก็จบแล้วรายวิชา O-NET ม สาม นะครับ เพราะฉะนั้นก็ครูเบลมีอะไรอยากจะบอกลูกๆของตัวเองไหมครับ
ก็ให้ตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่จะนำไปใช้ต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะเราจะได้ไม่มาเสียใจภายหลังนะคะ
โอเค ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เราจะผ่านมันไปพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
โอเคสำหรับการแนะนำบทเรียนวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็
ค่ะ
เจอกันในคลาสนะครับ บ๊ายบาย เจอกันบ๊ายบายครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ